เพื่อ เราจะได้ ทำความเข้าใจ ร่วมกัน ว่าหนทาง สายเอกนี้เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย ความบริสุทธิ์นั้นมันก็ มีหลายระดับ เบื้องต้นนี้เราจึง อาศัยความบริสุทธิ์ทางกายก่อน คือการเข้ามาบวช พระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา นี่มาถือบวช ถือเพศพรหมจรรย์เพศพรหมจรรย์เพศ ความบริสุทธิ์ มาถือเพศพรหมจรรย์ จากนั้นก็ พากัน สมาทานศีลอย่างญาติโยมสมาทานศีล เพื่อให้ได้มาซึ่งศีลวิสุทธิถ้ากล่าวในวิสุทธิทั้งเจ็ดนะ ทำให้ศีลสะอาดบริสุทธิ์ซะก่อนเป็นเบื้องต้น ทีนี้ก็เพื่อทำความเข้าใจร่วมกันว่า เอากล่าวเรื่องของญาติโยมนี้ เรื่องของพระของเณรก็คงจะทำความเข้าใจได้บ้างแล้ว แต่ส่วนมากญาติโยม อาจจะยังไม่เข้าใจอยู่ ว่า ระหว่างอุโบสถศีลกับศีลแปด บางทีก็เหมาเป็นอันเดียวกัน แต่ข้อปฏิบัติ มันข้อเดียวกัน แต่วิธีการหรือกระบวนการมันแตกต่างกันนะ บางทีไปได้ยิน แม้แต่พระนี่แหละ ไปเห็นในงาน สมโภชอะไรต่างๆ ก็ไปพูดว่า โยมที่รับประทานอาหารตอน สี่โมงเย็นแล้วมาสมาทานศีลนี่ ไม่ได้ มันผิด ผิดสองข้ออีกต่างหาก หนึ่งวิกาลโภชนา สองมุสา นี่ไปพูดอย่างนั้นซะ คือไปเหมารวมกัน อุโบสถศีลนี่มันมีระยะเวลาวันหนึ่งคืนหนึ่ง นับจากไหนวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมา ตั้งแต่รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเช้าตื่นขึ้นมา ผู้ที่จะรักษาอุโบสถศีลนี่ต้องตั้งเจตนาเลย วันนี้คืนนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ อิมันจะรัตติงเห็นไหม คืนหนึ่ง อิมันจะทิวสังวันหนึ่ง อุโบสถศีลอย่างเช่นญาติโยมรักษาอุโบสถศีลในวันพระ เริ่มจากญาติโยมตื่นขึ้นมาตั้งเจตนาเลย ศีลทั้งแปดข้อนะ รู้อยู่แล้วเนาะ ศีลแปดข้อ ตั้งแต่ตื่นขึ้นเลยตั้งเจตนาไว้ ไม่ล่วงละเมิด เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ อภัมมจริยา ไล่ไปแปดข้อนั่นแหละโยมรู้อยู่แล้ว วันหนึ่งคืนหนึ่ง เมื่อสิ้นวันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็เป็นอันว่าจบไป จบไปเลย จะกล่าวคำ สมาทานศีลห้าก็ได้ไม่กล่าวก็ได้ เพราะว่าเจตนามีแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งเป็นอันว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว จบแล้ว จากตื่นเช้ามาจนถึงสอดแจ้งวันใหม่นั้น เมื่อเลย จะลาก็ได้ไม่ลาก็ได้แต่ธรรมเนียมของคนไทยไปลามาไหว้ก็ต้องบอกกันบ้างเออเพิ่นเมื่อแล้วเผื่อมีลูกหลานเขามาถามหาโอ้คุณยายเพิ่นเมื่อเหรอเด้อ จะได้มีพยานบอกว่าเออเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นมาล่าแล้วนี่ เพิ่นมาล่าแล้ว ก็มีระเบียบวิธีปฏิบัติ พุทธผู้ขาลาศีลธรรมะผู้ขาลาศีลสังฆะผู้ขาลาศีลอีหยังแล้วก็ตาม บางคนก็ใช้แบบพระท่านใช้ว่า สิกขัง ปัญจขามิ ขิหิติมังทาเลทะข้าพเจ้าลาสิกขา จริงๆแล้ว อุโบสถศีลน่ะตั้งเจตนาไว้วันหนึ่งคืนหนึ่ง พอเสร็จวันหนึ่งคืนหนึ่งน่ะคือสำเร็จ สำเร็จกิจของเราแล้ว สำเร็จเจตนาในการรักษา อุโบสถศีลวันหนึ่งคืนหนึ่งอิมันจะรัตติงอิมันจะทิวสังแล้ว อย่างที่เรื่องเขากล่าว ให้ฟังกันเรื่อยๆเมื่อเช้าแต่ชอบก็กล่าวว่า พระเจ้าอุทัยนะ อดีตพระเจ้าอุทัยนะก็รักษา อุโบสถศีลนะครึ่งวันเอาแค่อิมันจะรัตติงเอาแค่ตอนกลางคืนเพราะตอนกลางวันไปทำงานไม่รู้เรื่องว่าเขามีการ รักษาอุโบสถศีลเพราะว่าเศรษฐี พอถึงวันพระทีไรเศรษฐีนี่จะให้คนในบ้านนั้นรักษาอุโบสถศีลทั้งหมด โยมต้องทำความเข้าใจให้ดีนะ เดี๋ยวไขว้เขว พอถึงวันพระ พากันอาบน้ำเรียบร้อยชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วนุ่งห่มเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ตั้งเจตนา ในการรักษาอุโบสถศีล เมิดครอบครัวเขาหัน ตั้งแต่ เศรษฐีลงไปถึงคนใช้ วันนั้นเป็นวันหยุดงานไม่มีการทำงานอะไรต่างๆวันหยุดเขาเป็นวันพระ แต่มีคนคนหนึ่งมาสมัครงานใหม่ก็ไปทำงาน ข้างนอกเลยไม่รู้ธรรมเนียม ไม่รู้ธรรมเนียมของบ้านเศรษฐีนั้น พอกลับเข้ามา ก็มาเห็น อากัปกิริยาของคนในบ้านนั้นสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่อึกทึกนึกนอง บางคนเดินอยู่บางคนนั่งอยู่เดินจงกรมอยู่นั่งสมาธิอยู่ก็แล้วแต่ ก็จึงถามว่า อ้าวบ้านหลังนี้เขาทำอะไรกันก็ได้รับคำตอบว่าเขาพากัน รักษาอุโบสถศีล โยมคิดตามนะ ไม่ได้มีพระนั่นน่ะนะ ไม่ได้มีพระที่จะนำว่าที่ มีพระภาวะนี่เผื่อญาติโยมหลงพระเป็นผู้ได้ศึกษาแล้วเผื่อญาติโยมหลงพระจะได้บอก พระจะได้บอก แล้วก็เอาพระเป็นสักขีพยาน ว่าข้าพเจ้านี่ได้สมาทานศีลแล้ว เป็นพยานให้ในเด้อ นะว่าสมาทานศีลแล้ว แล้วเผื่อ มีคนมาถามไถ่ญาติพี่น้องเขามาถามกัน แม่ใหญ่อันนี้เรามาวัดอีดีอยู่บ่เราไปทางใดน้อเห็นอยู่บ่เนี่ยคู่โอเห็นอยู่เรามาหาข่อยอยู่นี่เรามาสมาทานศีลอยู่ข้างหน้าข่อยนี่ละ นี่ก็ได้บอกกันมันเป็นระเบียบวิธีปฏิบัติในศาสนพิธี แต่ตัวเนื้อแท้นั่น เอาเนื้อแท้กับ กับระเบียบด้วยนะ ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ไอ้ตัวเนื้อแท้นั่นต้องตั้งเจตนาด้วยตนเอง ตั้งใจ ตั้งใจงดเว้น ไม่ล่วงละเมิดเห็นไหมงดเว้นในสิ่งที่บอกว่าเวรมณีนั่นเว้นจากการฆ่าสัตว์ ตั้งแต่ตื่นขึ้นเลย ถ้าเป็นอุโบสถศีลน่ะนะ ยังไม่พูดถึงศีลแปดธรรมดา พูดเฉพาะอุโบสถศีลให้เข้าใจกันก่อน พอนายนั้นกลับเข้ามาแล้วก็ได้ยินว่า บ้านเศรษฐีนี้มีธรรมเนียมในการรักษาอุโบสถศีลในวันศีลวันพระ ก็ถามเศรษฐีว่า ทำทำไมมันดีจังได เป็นหยังจังพากันเฮ็ด เพิ่นก็เว้าให้ฟังอย่างที่พระบอกนั่นแหละพระบอกอานิสงส์ของศีล บางที่เขาก็ให้กล่าวคำสาธุตามไป บางที่ก็ให้สาธุในใจ เกรงว่าเผื่อไปสาธุแล้วคนมันเยอะสาธุไม่พร้อมกันก็อาจจะ เกิด ความขัดข้องอะไรบางประการก็เอาสาธุในใจเอานะก็มี แต่บางที่เขาฝึกฝนได้ดีแล้วก็สาธุพร้อมกันตอนที่พระบอกว่าสีเรนะสุขติงยันตี ก็จะหยุดไว้หน่อย สีเลนะสุขติงยันตีก็สาธุหมายถึงว่าศีลนี้เป็นปัจจัยไปสู่สุคตินะ โยมก็บอกว่าสาธุดีแล้ว นะพระเพิ่นบอกดีแล้วสาธุแปลว่าดีแล้ว โอ้ยดีแล้วนี่พระเพิ่นบอกเฮาว่าศีลอันหมู่เจ้าสมาทานรักษานี่เป็นปัจจัยไปสู่สุคติเด้อ โอ้ยดีแล้วขน้อยดีแล้ว สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดโภคทรัพย์เด้อ ทั้งทรัพย์ภายนอกทั้งทรัพย์ภายใน สาธุในใจก็ได้ บางที่ฝึกได้ดีก็สาธุพร้อมกัน กลมกล่อมกันไปดีแล้วโอ้ยศีลนี่เป็นปัจจัยให้เกิดโภคทรัพย์เนาะสาธุ สีเลนะนิพพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพานก็ได้เด้อ สาธุแค่สามอย่างนี้มันก็ยิ่งใหญ่แล้ว เราเกลียดทุกข์รักสุขกันทั้งนั้นเพราะว่า เมื่อเราประสบความทุกข์แล้วเราไม่สบายกายไม่สบายใจ ฉะนั้นศีลนี้เป็นปัจจัยไปสู่สุคติ สุคติมีทั้งสุคติ โลกมนุษย์สุคติโลกสวรรค์ก็มี เกิดมาเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ด้วยสิงคารบริวาร มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัตินี่ก็เป็นสุคติ ของมนุษย์ นะ สุคติโลกสวรรค์ ก็ไม่ต้องกล่าวถึงอยู่แล้ว เรื่องของสวรรค์ นั่นก็เป็นสุคติ เราก็ต้องการสุคติเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็สาธุโอ้เพิ่นบอกอานิสงส์ของศีลเนาะ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้นศีลนี้วิเศษนักแลเด้อ เฮาก็สาธุอีก ศีลนี้วิเศษนักแลเด้อสาธุ นี่ให้เราเข้าใจความหมายอย่างนี้ แม้แต่ พระโพธิสัตว์ ลงเรือสำเภาไป สำเภาจะแตกสำเภาจะล่ม ไม่มีพระพระที่ไหนจะไปนั่งเรือสำเภาอยู่ตรงนั้น ก็สมาทานศีล อุโบสถศีลเมื่อถึงวันพระก็สมาทานอุโบสถศีล พระมหาชนก ลอย อยู่กลางทะเล มองไปเห็นดวงจันทร์ พระจันทร์เต็มดวงแล้วโอ้วันนี้เป็นวัน อุโบสถศีล ก็ ตั้งเจตนา ตั้งเจตนาเลย เฮาก็คิดเบิ่งในที่ว่าคนลอยอยู่น้ำนี่ สิมีศีลสิสมาทานศีลได้บ่คนลอยอยู่น้ำตั้งเจตนาเลยวันนี้เป็นวันอุโบสถศีล เออวันอุโบสถศีลมาฮอดแล้วเนาะก็ ตั้งเจตนาเลย เออมื้อนี้สิรักษาอุโบสถศีล บ่แม่นสิมานั่ง มะยังพันเตอีหยังใด ตั้งเจตนาเท่านั้นแหละ เจตนานะเจตนาเป็นสำคัญตั้งเจตนาเป็นสำคัญ ก็รักษาอุโบสถศีลอยู่กลางทะเลเห็นไหมอยู่กลางทะเลก็รักษาอุโบสถศีลอยู่ ฉะนั้นมันอยู่ที่เจตนาของญาติโยม มันอยู่ที่ว่าเรา เข้าใจหรือไม่เข้าใจเท่านั้นแหละ ฉะนั้น ขอให้เราได้ทำความเข้าใจในจุดนี้ว่า อุโบสถศีล อันนี้พูดเฉพาะอุโบสถศีลธรรมดาที่ว่าวันหนึ่งคืนหนึ่งนะ ไม่ได้พูดถึงปาติ ไม่ใช่พูดถึง อุโบสถศีลอีกแบบหนึ่งที่รักษาสามวัน สามวันสามคืนวันรับวันอยู่วันส่งเพราะนั้นไม่ค่อยมีใครทำกัน เราเอาแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งนี่ส่วนมากก็วันหนึ่งคืนหนึ่ง แต่ถ้าเราศึกษาแล้วมันมีประเภทอีกประเภทหนึ่ง ชื่อมันจำไม่ได้แต่เขารักษาสามวันวันรับวันอยู่วันส่งเป็นสามวัน สมมติว่า รักษาอุโบสถศีลในวันสิบห้าค่ำก็ต้อง ไปรักษาในวันสิบสี่ค่ำนี่วันรับ วันอยู่คือสิบห้าค่ำวันส่งก็คือวัน หนึ่งค่ำ นี่สามวันสามคืน แต่ อุโบสถศีลธรรมดาของเราเนี่ยก็คือวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เป็นอันว่าจบเรียบร้อย จบถ้าหากว่า ตั้งเจตนาไว้อย่างนั้น ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของศีลแปด ศีลแปดนี้ ข้อปฏิบัติเหมือนกัน แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลา มีแปดข้อเหมือนกันกับอุโบสถศีล แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลา ว่าจะเป็นวันหนึ่งคืนหนึ่ง อย่างเช่นตอนเย็นมา มาสมาทานตอนเย็น อย่างเมื่อวานนี่ เรามา สมาทานศีลแปดตอนค่ำ ทำวัดเสร็จแล้วสมาทานศีลแปด นี่ ถ้าเอาคำที่กล่าวเบื้องต้นว่ามีผู้กล่าวว่า วิกาลโภชนา จากเที่ยงเป็นต้นไป งดเว้นอาหารในยามวิกาล วิกาลในทางพุทธศาสนาคือเมื่อเที่ยงแล้วจะรับประทานอาหารอะไรไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น เมื่อวานนี้ญาติโยมสมาทานศีลแปดตอนเย็น มันก็ผิดศีลนะสิ เห็นไหม มันขัดไปหมดเลย มันไม่ใช่อย่างนั้น เจตนาเราตั้งใจสมาทานศีลตอนเย็น มันก็เป็นศีลจากนั้นไป รักษาได้แค่ไหนก็บริสุทธิ์แค่นั้น ไม่ใช่ว่ามาสมาทานตอนเย็นแล้วไม่เป็นศีลกลายเป็นมุสาอีก คนละเรื่องกันนะ คนละเรื่องกัน นี่ต้องทำความเข้าใจให้ดี จะสมาทานตอน เที่ยงคืนก็ได้ ตื่นขึ้นมาสมาทานศีลตอนเที่ยงคืนก็ได้ ตอนไหนก็ได้นะศีลแปด ใกล้จะตายสมาทานศีลแปดตอนนั้นก็ได้ ไม่มีระยะเวลาบอกไว้นะ อันนี้ พูดให้กันฟังเนาะถ้ามีนักปราชญ์อาจารย์เขาอธิบายอย่างอื่นก็ลองใช้ วิจารณญาณพิจารณาเอา ส่วนในความรู้สึกของข้าพเจ้านี่เป็นอย่างนี้ นี่ยังไม่ได้ให้เชื่อตามนะ ให้พิจารณาให้ดี บางทีมีครูบาอาจารย์อื่นท่านพูดไปอย่างอื่น ท่านทั้งหลายก็ใช้ปัญญาพิจารณาเอา มันเป็นศีลไหม พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเจตนานะ เจตนาหังสีลังวัฏามิเอาตอนเจตนาน่ะ เจตนาเฮามันเกิดขึ้นยามไหนล่ะมันบ่ได้เกิดขึ้นยามมื้อเช้านี่แหละ มันเกิดขึ้นพี่ตอนบ่ายโมงพี่ตอนสี่โมงแลงพี่ เป็นบ่ มันก็เป็นนะว่ามันมีเจตนาล่ะ เจตนารักษาศีลในช่วงหัวค่ำไป ก็รักษามาเรื่อยๆ